อืมสวัสดีครับ ก็มาพบกับผม Jinkung กับไก่ข้างบ้าน <laughs> ที่กำลังขันอยู่ในตอนนี้ด้วย วันนี้เราก็จะมาคอนเทนต์สุดแสนคอนเทนต์นั่นก็คือ คาคาชิสี่ตัวในด่านเอ่อ Infinite หรือด่านไม่มีที่สิ้นสุด อืมนี่มันคาคาชิสี่ตัวหรือเปล่าวะพี่ เออ หรือผมว่าผิดวะพี่ เฮ้ย นี่มันคาคาชิอะอย่ามาเที่ยวเลย โอ้โห ออกไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวนี้นะอื้อหือ
อืมมาถึงในเกมเราก็ว้าวเข้ามาในด่านแบบโคตร โอ พี
แล้วยังไงนั่นล่ะก่อนอื่น
เราจะไม่มีทางวางคาคิชิได้เลย
เลยแม้แต่นิดเดียว เฮ้ยอะไรนั่นล่ะ ถ้ามันขายตั้งห้าหมื่น <laughs> เราได้วางเอ่อนามิด้วย damage สี่สิบหน่วย What the fuck เฮ้ย เฮ้ยใครบอกให้มึงเอานามิมาเนี่ย
ไก่ถึงกับร้องแล้วงม ไม่จะเลื่อนระดับยากกันเหรอ
เฮ้ยมึงเอาส้นตีนอะไรคิดเนี่ย
เอาปกติก็พอแน่นอนนามิถ้าเลือกระดับยากเนี่ย
<laughs> ไม่อยากจะคิดเลย
น่าจะหนึ่งนาทีน่าจะแตกอืมนานี้แน่นอนว่านามิอ่า damage สี่สิบหน่วยนั้นเนี่ย ก็จะรุนแรงและโคตร โอ พี สุดๆผมก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ
ก็เลยคิดว่าปั๊มตังไปก่อนนะ <laughs>
คิดว่าน่าจะผมน่าจะปั๊มตังไปก่อนเออเพราะว่าในการเอานามิมานั้นเนี่ยแน่นอนผมอยากได้ตังค์อะ แล้วก็รอไปสักพักหนึ่งนามิ damage สี่สิบหน่วยก็จะพังงาดแล้ว
อืมพังงาดอะไรล่ะ เออ มันจะได้ตี เอ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยมันวิ่งผ่านหน้าบ้านไปเฉยเลย เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย โอ้โหมันก็เกินไปอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวที่รีบจบไปไหนพี่
โอ้โห
ยังไม่ได้นับศพทหารเลยก็จะจบแล้วเกินไปหรือเปล่าก็แค่รอตังค์นิดเดียวเดี๋ยวรอพี่แป๊บเดียว อะไรกันเนี่ย ผมไม่ได้เอา ไม่ได้เอา ตัวเงินห้าดาวมา
ไหน เงาอะไรมาเนี่ยขอโทษ
ผมลืมดู
ไม่เป็นไร
ผมจะทำคอนเทนต์นี้ให้ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้อะนะก่อนอื่นเราต้องรอเงินอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนี่ดูไหนสี่ร้อยห้าสิบเลยนะเว้ย
โคตรแพง เออ
ไก่ที่ผมถึงกับสะอึก สี่ร้อยห้าสิบอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหแพงหูจิกตอนนี้ก็ได้มาแล้วห้าร้อยนะฮะแล้วก็วางโจมตีอัศแสนจะรอดเท่ไอ้เจี๊ยไม่ตังไอ้เอ้ยตายพอดีโอ้โหวางหนวดดำสองร้อยสี่สิบหกหน่วยโอเคนะครับในด่านนี้เราจะใช้หนวดดำไว้กับสโลมาชั่นแต่ผมก็อยากได้ตังค์อะทำไมอะ ตอนนี้ผมก็กำลังทำการอัพ damage เพิ่มอีกสี่ร้อยห้าสิบหน่วยนี่ก็คือตังค์นั่นเองนะครับโอ้โหตังค์ผมเริ่มจะไม่มีแล้ว นามิอัพไปอีกสี่ร้อยห้าสิบด้วยนั้น อืมมันก็จะรุนแรงแบบนี้นะครับรุนแรงมากๆนะครับผมอืมเป็นเป็นการโจมตีที่แบบปล่อยฟองสบู่ที่โคตรจะ โอ พี โอ้โห โอ้โหแทบจะไม่เข้าเลย ดูดิครับโคตร โอ พี สัสๆนักวิ่งถึงกับวิ่งผ่านแบบจิวๆนะครับโอ้ถ้าไม่มีหนวดดำตรงนู้นเนี่ยผมว่าแห้งว่ะอ่ะแบบเดียวบ้านน่าจะแตก นะครับผมแตกตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ <laughs> ดูเลยทำงานไปฟองสบู่ไปแบบรัวๆแบบนี้ก็คือทำไมคอนเทนต์มึงต้องลำบากขนาดนี้ได้ยังถามจริง What the fuck อื้อหือ แอร์มาจบแล้ว ลืมไปนะมีเอ็มตีแอร์ไม่ได้นึกว่าโอ้โห ในที่สุด ก็มี เขาเรียกว่าความหวังของหมู่บ้านเกิดขึ้นมาอีกสองตัวดีนะที่มันไม่ลงตัวอะไรอ่ะมันปั๊มตังค์อย่างเดียวมันเลยไวไงเมียสิบสี่แล้วเหรอเนี่ยอื้อหือบอกคำเดียวว่าไม่มีตัวต้นเกมเนี่ยน่าจะแตกแต่หน้าบ้านยันหลังบ้านแล้วก็ประตูบ้านน่าจะแหกหมด
แต่นี้ผมก็ทำการ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มตังผมเลยทำการขายนามิ ที่เอาไว้ใช้ต้นเกมขายทิ้งไปเลย
เฮ้ยไม่ใช่กันควานเลยคิดว่าใช้นามิต้นเกมเนี่ย โคตรจะลำบากเลยให้ตายเถอะ
ถ้าไม่มีหนวดดำเนี่ยผมน่าจะแห้งไปตั้งแต่ ห้านาทีแรกแล้วขอบคุณมากหนวดดำ
เออจริงๆแล้วมัน damage มันก็น้อยเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเออมันมัน slow ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังสังเกตเขากำลังขึ้นยานหรือว่าเขาขึ้นไม่ได้หรือว่าเขาอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมันขึ้นยานได้หรือเปล่าวะตอนนี้ผมก็เลยวางทาเคชินะครับที่สุดแสนจะหล่อเท่เพิ่งได้ตังค์มานะแต่วางไม่ได้ผมก็เลยกลับไปค่ายนามิหนึ่งตัว แล้วก็วางคาเคจินะครับเฮ้ยมันชื่อคาคาชิหรือคาเคจิวะมันเรียกให้มันถูกเลยวะโธ่เอ้ย แต่ผมก็ขอโทษนะครับผมไม่ค่อยจะได้ดูนารูโตะซะด้วยนะฮะเอาละครับตอนนี้ ผมก็กำลังทำการอัปเกรดนะครับเพื่อจะเลือกวิชาอัญเชิญนะครับนกอีแร้งออกมานะครับผมรอไปก่อน <laughs> รอเวลาไปก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวนะมาแล้วนกอีแร้งนะครับผมก็เลือกอัญเชิญขึ้นมาฮะแน่นอนว่าการขี่นั้นตั้งแต่จะลำบากโอ้โอ้โอ้เงยสักหมัดซะมั้งเนี่ยโง่มัน อ้าวโอ้โอ้อ้าว คิโมเจ ผมก็โดนนกอีแร้งอัดตัวดำแต่ไม่รู้ตัวโอ้โธ่มันบินผ่านร่างกายกันไม่ได้นะครับ มันต้องชนกันอย่างเดียวรู้สึกวุ่นวาย <laughs> รู้สึกมันยุ่งเหยิงอะไรอย่างเงี้ยเอาขาก็ติด
ไม่ใช่ละ
เออถ้าบินกันสี่ตัวติดๆกันเนี่ยต้องใส่ปีกมันจะตบหน้ากันแน่นอนนะครับตอนนี้ผมก็เลยทำการบินห่างๆกันนิดนึง <laughs> เฮ้ยทิ้งระยะห่างเดี๋ยวโธ่ เดี๋ยวโอ้โหทายากอีกแล้วเนี่ย เออเออเออ ตอนนี้ผมกำลัง โดนหัวทิ่มนะครับคือโดนหลังเท้านะฮะเจะโคตร โอ พี ตอนนี้ผมก็เลยทำการบินโฉบแถวนี้นะครับหาจุดยืนของตัวเองนี่โอ้โหคนละสี่มุมเดี๋ยวมาแออัดจนอย่างนี้ก็ว่าเดินไม่ได้ ผมก็เลยทำการปล่อยตัวกลัวแบบโคตรรวดเร็วนะครับอืมเว็บสามสิบหกแล้วโคตรไว ผมก็เลยเก็บเงินไปเรื่อยๆนะ <laughs> โอ้โห มันรู้สึกยุ่งเหยิงอย่าหาทำนะครับบอกคำเดียวนะฮะว่าอย่าหาทำนะครับ <laughs> ไม่เป็น เฮ้ยมีคนอู้งานมาอยู่ข้างล่างโอ้โห ไม่ใช่อู้งานนี่ไม่ค่อยปลื้มใจเท่าไหร่นะครับก็ผ่านไปเรื่อยๆผมเดาเลยว่าจาก ไอ คิว แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นะครับเฮ้ยได้มานายกก็ อ่าได้ประมาณ หกสิบ wave นะครับอันนี้คือการเดาล่วงหน้าที่ผู้เห็นอนาคตนะครับ <laughs> เหี้ยโคตรมั่วเลย แต่ประมาณหกสิบ wave หมดอะเออนะครับอืม damage เป็นล้านบอกคำเดียวว่าตีไม่โดนเฮ้ย โอ้โห ตกใจเชี่ยมีคนหลุด บอกคำเดียวว่าตอนนี้เหลือนกแร้งอยู่สามตัวนะครับโอ้โห มันจะถึงไหมเนี่ยแต่ผมเดาได้ว่ามันต้องหกสิบนั่นแหละถึงว่านกล้างจะตัวเดียวหรือว่าจะสามตัวหรือว่าจะสี่ตัวเนี่ย ไอ้ค่า เอช พี ของศัตรูมันก็จะลดลงนะครับเฮ้ยมันเป็นสี่ตัวอยู่นี่ว่า เอามันกำลังดิ้นชักดิ้นชักงออยู่ด้านล่างนะครับ <laughs> เชื่อเลยเนี่ย คือไอ้ผู้ขับมันออกไปแล้วนะครับก็เหลือแต่วิญญาณนกแร้งนะครับผมก็ก็มันก็จะเป็นสภาพอย่างเงี้ยดิ้นนะครับผมไม่มีผู้ขับโอ้โห ดิ้นนะครับดิ้นเต็มที่ <laughs> เชื่อเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องไม่เห็นสภาพ นกแร้งดิ้น เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งสิ้นหวังไป ไหนก็ลุกขึ้นมาก็ช่วยกันปาก็ได้นะเพื่อนนะถึงว่าจะไม่มีคนขับเนี่ยแต่จิตใจไหนแน่วแน่นะเพื่อนนะ <laughs> เชื่ออะไรเนี่ย ก็คือตอนนี้คาคาชิดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นนะครับเนื่องจากไม่มีคนขับโอ้โหโคตรเทพ โคตรเทพเลยตอนนี้ผมก็กำลังทำการล่อนตะกั่วเรื่อยๆเวียบห้าสิบหกแล้ววะเนี่ยเนี่ยมาโคตรไกล สุดท้ายก็ ทุยสุดท้ายอะไรวะลิ้นพันนะครับ <laughs> สุดท้ายก็ได้แค่นี้แหละครับถ้าแค่ช่วยฮูคิของผมเฮ้ยไม่น่าใช่คือนกแร้งสองตาของผมนี่เป็นกระบอกนกแร้งตาเดียวแต่นี่มันเปิดตาแล้วนะฮะกลายเป็น double ตานะครับผมเออเป็นเนตรโคตรเนตร ปล้อนไปเรื่อยๆครับปัดรับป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 ับ What the fuck โคตร โอ พี สัสๆเฮ้ยมันล่อนซะจนจอดำหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลัง wave ที่ห้าสิบแปดนะครับโอ้ โคตรจะไปได้ไกลครับท่านผู้ชม โคตรอะไรเป็นจะสุดยอดขนาดนี้ เฮ้ยตัวนี้มันวิ่งหลุดมาก็โดนตะกั่วเข้าเบ้าหน้าแบบตายหมดนะครับผม ยกเว้นจะตีแอร์ไม่โดนแค่นั้นเอง เนี่ยดูสายวิ่งสายแว้นนะครับ เอ๊ะร้านที่เรากินอยู่ไหนวะ มันกำลังหาร้านที่เรากินประจำเนี่ยโดยการวิ่งเข้าช่องแคบนะครับเฮ้ยมันวิ่งบนหญ้าด้วยวะเนี่ยไอ้เชี่ยตาไม่ฟาดไม่ใช่ผีหลอกผมนะเมื่อกี้ เฮ้ย มันอ๋อมันเป็นแอร์กูตกใจเลยวิ่งบนหญ้าหลอนเลยฮะ อะไรกันเนี่ยนึกว่าผีหลอก ตอนนี้ผมกำลังทำการล่อนตีแอร์อยู่นะฮะ บอกคำเดียวว่าแอร์เนี่ยมันวิ่งผ่านโคตรง่ายนะครับอืม ก็ล่อนไปเรื่อยๆตรงนี้ wave ที่หกสิบแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหผ่านมาได้โคตรไกลนะครับกับไออีกตัวหนึ่งดิ้นอยู่ตรงนู้นนะฮะ <laughs> ถ้าคาคาจิใส่ดิ้นนะครับนี่นกแร้งใส่ดิ้นนะครับผมเดี๋ยวปลาตรงนู้นก่อนเฮ้ยมันมีตัวหลุดตรงนู้นนี่ว่า มันคือเอ่อเขาเขาเรียกว่าอะไรวะ มันคือไฟจุ้ย เออ Dragon Slayer นะครับนัตสึดาโกฟิลก็ไม่น่าใช่ล่อนไปครับที่หัวแดงๆผมว่าใช่ ได้เห็นในจอผมว่าใช่ผมว่าแม่นฟาดเข้าไปครับป๊าบ แตกนะครับโดนดามิเก็บปลายทางตะก้อนด้วย damage สี่สิบหน่วยอันแสนรุนแรง อืมไม่น่าเชื่อเลยนะนามิเราก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยไม่งั้นเราอาจจะแตกตั้งแต่หกสิบเอ็ด wave นะครับ
เฮ้ยเราจะแตกหกสิบสองว่ะ
ตอนนี้เรากำลังปาตะกั่วไปแบบนี้ฮะ รุนแรงเชี่ย
เฮ้ย
ว่าตีแอร์ไม่ตายว่ะท่านผู้ชมน่าจะพลิกผันว่ะ น่าจะงานเข้าไอ้ตัวนั้นก็ดิ้นทุรนทุรายโอ้จบแล้วชีวิตตีแอร์ไม่ตายเป็นอย่างนี้ตลอดโอ้โห
เออเสียว
I want that body, baby, show me.